ไม่มีเลย เฮ้ยเอสได้ไงอ่ะอันนี้ขี้โกงละอันนี้ขี้โกงละ
ของจริงอยู่แล้วก็เก่งอะครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เหี้ยตอนเล่นกับกูร้องเป็นหมาไอ้สัสโอ้รอบเดียว
เหมือนมึงไม่ร้องมั้งไอ้เหี้ย
ใจเย็นเพื่อนเกมเย็นแม่บ่นทั้งเกมอ๋อเพื่อนทำนี่กูอ๋ออ๋อ
โอ้ bad day คนมัน bad day เพื่อน
กูตันดิ
โดนกูดิได้บิชโอเคมันคม
ก็ไม่
มันหิวมันหิวมันหิวรอเลยรอเลยกูบอกแล้วมันหิวมันหิวย่าเขาเรียกว่าผู้เล่นเลน่าโดยเฉลี่ย
เออตายซะไอความทรงจำ
อุ้ยโอ้
เฮีย
มันยัดบ้าน
ปืนเขากระจกตัดเนี่ยเฮีย
โอ้ยเฮียดิ้งหัวดิ้งหัวเลยนะดิ้งหัว
เฮ้ยใช่เหรอกูอ่ะใช่แล้วเหรอ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
Surprise motherfucker.
กูว่าเข้ามาหมดแล้ว
ที่แท็บมันยังไม่ทันแดง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
ส่งส่งบายให้
ไม่ติดอะไร
ไม่เจอ
ไอ้เมย์กูติด
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์กินน้อยๆไอ้เหี้ยไอ้แบงค์มึงอ้วนอ่ะมึงกินน้อยๆดิกินเยอะเดี๋ยวนี้
กูบินได้สัตว์
เอารอหมดเลย
วัน
โอ้โหจะแตก
หนักแล้วมาดิ
เอา
ไอ้แบงค์เอาดี
พ่อคม
เข้ามาเร็วจังอ่ะ
อืม
พี่ดิ
เฮ้ยอยู่หออยู่หออยู่หอสองตัวสองตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปเกินไปเฮ้ย
เชี่ยโซ
โอ้ยคมโอ้ยเฮ้ยว้าวเว็บวัด
เฮ้ยอะไรวะ
คม
เซโวสมาฮานกาโวกาโว
เจ๊เดี๋ยวนี้กูเป็น
อาจารย์ตัวเอง
คนดีโอ้ยโอ้ย
โอ้โหแล้วใครให้มันพีอย่างนี้วะมันพ่อมึงอ่ะ
จุดดีสัตว์
ได้นี่มันชูที่หน้าหน้าบีนะ
ทันมันโหลดนานเลย
เฮ้ยทำอะไรลงไป
นานไว้คุยตายคุยเด็กเหี้ย
กูหาไม่เจอซะงั้น
นี่
เฮ้ยคอมคอม
อะไรอ่ะเป้ากูเต็มหัวไอ้เหี้ยกระสุนกูไปไหน
โอ้แม่ง
ไม่จะเข้าบ้านกูไปหน่อยให้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โดนหมดเลย
โดนเพื่อนเนี่ย
ไม่ใช่โดนเพื่อนหมดเลย
เจอกูโดดยิงยิงไม่เย็ด
โอ้เอ้าเอิร์ธเอิร์ธ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิง
พอซ้ายมือ กับเอเฮเบนนะหมด ไหวทัดไหว
เพื่อนกูมีเอ้ยอะไร อะไรอะไรอะไร
ไลอัพไลอัพ
เย้ทันไหมเนี่ยอะไรอัพอ่ะเฮ้ยทัดอดี
เฮ้ย
อดีทัด ไอทัดอดี
มันจะมา
เฮ้ยอดีอดีทัด
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อดี
อยู่ข้างบนนะกูว่า
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ลอกนะลอก
โอ้ยไปทีละแปะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้ส่งมั่วนี่หว่าไอ้สัส
แม่ง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหแม่ง
เจ๊
โดนที่อย่างวะ
สิบเอ็ดเกมบอลยังไม่ได้ใช้เลยเหี้ยไอ้ก็แตกนั่นไง
อ้าว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
พูดทำไมอ่ะ
เออ
กูบอกแล้วไอ้ไปอย่าไปแม่งเอ้ยไปปังโซบ้าอยู่หน้ากูโซบ้าอยู่หน้ากูโซบ้าอยู่หน้ากูโซบ้าอยู่นี่โซบ้าอยู่นี่
เอ็ดเอ็ดเอ็ดกูเอ็ด
มาเอส
กูเอ็ดกูเอ็ด
ไม่
ไอ้เหี้ย ตัวที่ห้าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ทำไรเหี้ย
อ๋อค้างค้างเมาส์ค้างเมาส์ค้าง
มาผลเลยแล้ว
ไอ้เหี้ยผู้เหี้ยยังนั่งยิงอยู่เลย
ทำไมขามึงตายจังอะขามึงตายไปป่ะไอ้เหี้ยใครตัดขามึงหรอ
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้เหี้ยอะไรมึงโดน skill เฟดเหรอ
เดินไม่เดินไม่เดินเดี๋ยวมันยังไงก็มันโผล่มาแล้วอ่ะ
ไม่ลองเดินไหมแล้วมึงนั่งเฉยๆมันก็ยิงหัวมึงสิไอ้สัตว์ เบ้งเบ้งดิเออเอาดิ เออสวยจัด
โอ้ ไม่โดนหัวไอ้ทัด
โอเค มึงยิงโดนมันปะกูถามจริง
ไอ้เหี้ย
ยิงไปร้อยห้ามึงยิงมาโดนมันปะไอ้เบ๊ก
กูยิงแชมเบอร์ไปแล้วไง
โอ้โหห่วยพูดหัววะเหี้ย ไอ้เบ๊กเอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวกู skill ให้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องกวัดกวัดไม่ต้อง กูคมกว่าไอ้เหี้ยมึงรอเลย
อ่าโอเคโอเคเพื่อน กูเชื่อใจมึงมึงไม่เคยพลาดอยู่แล้วกูไม่เคยเห็นมึงแบบใครวัดหนึ่งมึงชนะเลย เอ้า เอาปะเอากูปะหึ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 ไอ้คุยไม่กล้าไอ้ที่อ่ะ หน้าหี
เอาดิเอามาดิทัดเอามาเลย
สัตว์ไหนมันอยู่ไหน
ทัดดีๆทัด ถ้าทำเหี้ยอะไรวะ
น่าเบื่อว่ะ timing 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 มันโง่เกินอุ้ยบ่น
ไอ้ไม้ดีๆไม้มีปืนมึงก็ดีๆดี
เหี้ยหมายแม่งโง่ได้ไงวะโอ้
ไอ้ไม้เดินดิไอ้ไม้
คนมีปืนแม่งก็ไม่เดินเลยใช่เหี้ยโอ้ไอ้เบคมึงมึงมึงเดี๋ยวกู skill ให้แล้วมึง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยมึงอย่าเอ็กดิมึงเอา
ไอ้เหี้ยมันเสียศักดิ์ศรี
มันไม่เสียเสียแม่มึงอะ
เนี่ยมัน skill มันก็ไม่มันก็ไม่ออกมาเนี่ยเห็นไหม
มึงล็อกไว้เออมึงล็อกไว้มึงล็อกไว้
นั่น
ไอ้เหี้ยมันมันเสียศักดิ์ศรีอะมันใช้ skill อะมาดูดิมันมันตาออกมาเพื่อน
งอมไปเหี้ย
ให้กูทำไงวะ
ยี่สิบ
ไอ้ไม้ โอ้โหไม่ยิงยิงฟงยิงแฟดให้กูเลย
ไอ้เหี้ยกูสไนด์เฮ้ย
มึงยิงไม่ได้เหรอไม่ใช่ปืนเหรอไอ้สัตว์ snipe ไม่
ยิงกูพ่อมึงตาย
snipe มันไม่ใช่ปืนหรือไงวะไอ้เหี้ย
ยิงไม่ทัน
อึดอัดได้ใจจริงๆแม่งมาดิแม่กูกูแม่งกูโยนสมองแล้วไอ้สัตว์มา มาใกล้มึง
มีให้โยนด้วยเหรอ
นี่ฮะไอ้นะเบค
เปล่าเพื่อนไม่มีอะไร
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่